รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โรคโควิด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 ฟังแล้วอิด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 ก็ย้อนว่าโรคโควิด
แม่จะบอกไปฉีดวัคซีนกับเขาบ่
โอ้ยแม่บ่ไปดอกแม่ย่าน
อือทำไม
เอ้าเขาว่าปากเบี้ยวแน่ลางคนก็อัมพาตครึ่งซีกลางคนก็ว่าตายแหม
โอ้ยหนูว่าสนุกกะยานหนูก็ไปเด้อ
โอ้ยบ่ไปดอกเฮาเนาะบ่ไปเนาะ
อืม
ขอโทษค่ะ ย่านการฉีดวัคซีนอยู่บ่คะ
ย่านละเนาะ
เป็นอย่างขยาน
เอ้าเขาว่าปากเบี้ยวแน่ลางคนก็เป็นอัมพาตเป็นถึงตายก็มีแม่นอีหลีบ่
งั้นเราลองไปถามคุณหมอเพิ่นเบิงค่ะ
ค่ะสำหรับข้อมูลในประเทศไทยนะคะเรามีการฉีดวัคซีนไปแล้ว หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนนะคะแต่เรายังไม่พบผู้เสียชีวิตนะคะในทางกลับกันสำหรับโควิดเนี่ยเราพบผู้เสียชีวิตทุกวันค่ะ
อันคุณหมอหนูขอถามอีกเนี้ยที่เขาบอกว่าผลข้างเคียงของวัคซีนนะแม่ที่บอกว่าฉีดแล้วเป็นอัมพาตครึ่งซีกชาตามแขนตามขาครึ่งหนึงอ่ะมันแม่นอีหลีบ่บอกหนูแหน่
ค่ะสำหรับอาการชาหรืออ่อนแรงครึ่งตัวนะคะพบได้ค่ะแต่เป็นชั่วคราวนะคะซึ่งอาจเกิดจาก เราไม่พร้อมนะคะอ่อนเพลียหรือว่ามีความกลัวนะคะแต่ อาการเหล่านี้จะดีขึ้นได้นะคะภายใน หนึ่งถึงสาม วันหรือไม่เกิน หนึ่ง สัปดาห์ค่ะ
ให้แม่ถามนะลูกคันว่าผู้สูงอายุเฮาไปฉีดสิมีอาการข้างเคียงอีหยังบ่
ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นนะคะเราพบว่าในกลุ่มที่อายุน้อยเนี่ยจะพบผลข้างเคียงมากกว่าในส่วนของคนที่มีโรคประจำตัวนะคะเราพบว่าผลข้างเคียงเนี่ยไม่ได้ต่างกันแต่ในกลุ่มผู้สูงอายุและคนที่มีโรคประจำตัวถ้าเกิดว่าติดโควิดนะคะจะมีอาการที่รุนแรงมากกว่านะคะยิ่งกลัวโควิดยิ่งต้องฉีดวัคซีนค่ะยิ่งมีโรคประจำตัวยิ่งต้องฉีดค่ะเพราะว่าจะได้ลดความรุนแรงแล้วก็การเสียชีวิตค่ะ
แม่เดี๋ยว
แม่หยังลูก
เนี่ยบอกอันเนี้ยมาให้หยังอ่ะ
เอ้า คุณหมอคะบอกอันนี้มาให้หยังคะ
นี่มาเฮ็ดหยังคะ
แม้จะฉีดวัคซีนแล้วแต่ทุกคนก็ต้องยึดหลัก บี เอ็ม เอส ที ที เอ ป้องกันโควิดปลอดภัยอุ่นใจแน่นอนโดยอยู่ห่างไว้ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือ คอยวัดอุณหภูมิตรวจหาเชื้อเมื่อมีความเสี่ยงและใช้แอปพลิเคชันไทยชนะกับหมอชนะนะคะ
ปะแม่เราไปฉีดวัคซีนกัน
ไปไป
ครับ คงได้กินสลับกันไปเป็นติดโรคโควิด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 
Okay.
ฟังแล้วอิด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 ให้ผมต้องมานั่งคิดกลัวเป็นโรคโควิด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 เมีย